สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอประสบการณ์ฝึกงาน ที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ ระยะเวลาในการฝึกงาน 3 เดือน 18 วัน ตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ถึงวันที่ 3 กันยายน พ.ศ. 2564 ประวัติที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ ท้องที่อำเภอวังสมบูรณ์ เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอวังน้ำเย็น ทางราชการได้แบ่งพื้นที่การปกครองออกมาเป็นกิ่งอำเภอวังสมบูรณ์ ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย ลงวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2540 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ปีเดียวกัน และต่อมาได้มีพระราชกฤษฎีกายกฐานะขึ้นเป็นอำเภอวังสมบูรณ์ ในวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2550 โดยมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 8 กันยายน ปีเดียวกัน
ที่ตั้งที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ ที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ 914 หมู่ 4 ตำบลวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ประวัติส่วนตัว นางสาวณัชชา เชื้อคำ เลขที่ 4 ชั้น ปวช 3/2 แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ฝึกงานในฝ่ายสำนักงานพัฒนาชุมชน ที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ ประวัติส่วนตัว นางสาวธันพิชชา สุทธิใจ เลขที่ 5 ชั้น ปวช 3/2 แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ฝึกงานในฝ่ายสำนักงานพัฒนาชุมชน ที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์
ประวัติส่วนตัว นางสาวณัฐฏ์วิภา ภาระเวช เลขที่ 23 ชั้น ปวช 3/2 แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ฝึกงานในฝ่ายสำนักงานเกษตรอำเภอ ที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์ ประวัติส่วนตัว นางสาวฤทธิดาภรณ์ เทศกุล เลขที่ 24 ชั้น ปวช 3/2 แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็น ฝึกงานในฝ่ายสัสดีอำเภอ ที่ว่าการอำเภอวังสมบูรณ์
บุคลากรฝ่ายสำนักงานพัฒนาชุมชน นางสีทองประดิษฐ์วงศ์วาน หัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชน นายอัศวินมีโชค นักวิชาการพัฒนาชุมชน นางกัลยาอนุเกต นักวิชาการพัฒนาชุมชน งานที่รับมอบหมาย ลงเลขหนังสือราชการ ถ่ายเอกสาร ลงระบบข้อมูล งานที่รับมอบหมาย ถ่ายเอกสาร ลงระบบข้อมูล ลงรับหนังสือราชการ บุคลากรฝ่ายสำนักงานเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ นายประพิศ วรรณสัง หัวหน้าเกษตรอำเภอวังสมบูรณ์ นายณัฐวุฒิ สินลา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร นางสาวสุวิมล ด้วงเงิน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตร งานที่ได้รับมอบหมาย ลงระบบข้อมูลเกษตรกร ถ่ายเอกสาร ลงรับหนังสือราชการ
บุคลากรฝ่ายสัสดีอำเภอ ร้อยเอกประธานจบ จังหรีด จ่าสิบเอกพรเทพ ฉัตรบรรจง งานที่ได้รับมอบหมาย ขึ้นทะเบียนทหาร พิมพ์เอกสารราชการ ออกเลขส่งหนังสือราชการ ถ่ายเอกสาร ประโยชน์ที่ได้รับในการฝึกงาน 1. ได้เรียนรู้การปฏิบัติตัวขณะฝึกงาน 2. ได้ฝึกตัวเองให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้น เช่นการเข้ามาทำงานให้ตรงต่อเวลา 3. ได้ฝึกตนเองเรื่องความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย 4. ได้ประสบการณ์จริงจากการฝึกงาน
ครับ ผมนายพจน์ เอมบัณฑิต ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มบริหารงานปกครองของที่ทำการปกครองอำเภอวังสมบูรณ์ ตามที่อำเภอวังสมบูรณ์ได้รับนักศึกษาฝึกงานจาก วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นนะครับจำนวน 5 คน ก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับที่ให้เด็กมาฝึกงานใน สถานที่ราชการหรือหน่วยงานต่างๆของรัฐทั้งเอกชนด้วย เพราะว่าจะทำให้เด็กเนี่ย ได้ มีความรู้นะครับเกี่ยวกับการร่วมการปฏิบัติหน้าที่การทำงานกับร่วมกับผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ผู้บังคับบัญชานะครับได้รู้ระเบียบของทางราชการ ได้เห็นหนังสือสั่งการนะครับได้รู้จักระเบียบงานสารบรรณว่าเป็นอย่างไรนะครับ การประสานงานจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็เป็นโครงการที่ดีและสำหรับน้องๆที่มาทั้ง5คนนี้ครับ ทุกคนก็ น่ารักนะครับมีความตั้งใจที่จะ ศึกษา งานนะครับให้ เกิดเป็นความรู้กับตนเองนะครับก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ ในโอกาสต่อๆไปนะครับทางวิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นนะครับก็ จะส่ง นักศึกษานะครับมาฝึกงานกับอำเภอนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการ วิทยาลัยเทคนิควังน้ำเย็นครับขอบคุณครับ